ซี่โครงปราณตำนานความนุ่ม วันนี้เอพาทุกคนมาที่ปราณบุรีนะคะ มาถึงแล้วเนี่ยจะแวะร้านนี้ไม่ได้เลย ซี่โครงปราณเป็นสาขาต้นตำรับ คนปราณบุรีเขารู้ดี เอออกเดินทางจากนครปฐมมาถึงที่ร้านเนี่ยก็ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ถึงแล้วจ้า ซี่โครงปราณสาขาต้นตำรับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะ ทางร้านไม่มีที่จอดสามารถเลียบกับทางเดินได้เลย
มาถึงที่ร้านเมนูเด็ดที่ต้องสั่งเลยซี่โครงปราณล่ำลือว่าอร่อยนุ่มละลายในปากเลย
แล้วก็ราดหน้าหมูตุ๋นวันนี้มาถึง8โมงเช้ากินแค่ซี่โครงหมูตุ๋นจ้า
ได้
ทางร้านมีให้เลือกขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ร้านปิดทุกวันอาทิตย์ วันนี้เอสั่งมาเป็นกับนะคะ แล้วก็เป็นข้าวต่างหากถ้วยนี้ราคาแค่ 60 บาท ข้าวเปล่าจานละ 5 บาทค่ะทุกคน ใครชอบซี่โครงหมูตุ๋นเปื่อยๆ นุ่มๆ ก็มาทางนี้ได้เลย เอการันตีความเปื่อยจ้า ร้านซี่โครงปราณปราณบุรีร้านเจ้าเก่า ยังคงรสชาติความอร่อยซี่โครงเนี่ยคืออร่อยนุ่มแล้วก็เปื่อยมากๆ เขามีสาขากรุงเทพด้วยนะ แต่วันนี้มากินที่ต้นตำรับร้านซี่โครงปราณที่ปราณเลยจ้า
ร่อนง่ายมาก อืม อืมอ่ะ
อีกหนึ่งเมนูที่ตั้งใจมาก็คือราดหน้าซี่โครงหมู แต่ว่ามาเช้าเกินไปค่ะทุกคน เมนูนี้ก็เลยไม่เสร็จ สรุปนะ บอกเลยว่าร้านเนี้ยเด็ดมากๆ ถ้าใครผ่านมาแวะมาได้เลย ไม่ผิดหวังทุกคน
คนมันร่อนง่ายมากเลยอะ อืม อืม ดูดออกมาเลยอะ อืมอร่อยอ่ะ
แวะมาเที่ยวทะเลปราณทั้งที นอกจากทะเลแล้ว เอก็ตั้งใจจะเก็บร้านอร่อยๆนี่แหละ สำหรับร้านซี่โครงปราณ เอก็ปักหมุดร้านแรกเลยค่ะ เพราะเป็นทางผ่านที่จะไปที่พักที่แรกเลย เปิดแมปมาไม่มีหลงแน่นอน ความนุ่มความเปื่อย และน้ำซุปหอมต้องยกให้เขาเลยแหละ ก็ไม่รู้จะติตรงไหน ทั้งวัตถุดิบทั้งราคา ราคาเนี่ยเป็นมิตรสุดๆ เป็นยังไงบ้างคะ ผลงานร้านแรก ไม่บอกก็รู้นะคะ เกลี้ยงแบบนี้ บรรยากาศของร้านโดยรวมนะคะ น่านั่ง เป็นตึกแถวเก่าๆ ลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาทานเรื่อยๆเลย ร้านนี้ตั้งอยู่ในซอยข้างธนาคารกรุงศรี สามารถจอดรถริมถนนได้เลย เพื่อนๆแวะมาปราณ แวะมาทานได้เลย วันนี้เอ๋มารีวิวให้แล้ว อร่อยมากๆ